สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะ รายการที่จะพาทุกๆคนนี้นะคะมาพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับแอนชมพูนุชภัทรคจีเช่นเคยนะคะก็จะมาเจอกันได้ค่ะหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุนะคะที่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวค่ะ 17 น.นะคะเปิดวิทยุมาฟังเรื่องราวดีๆกันค่ะหรือว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะที่ Facebook Fanpage สทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage Biztalk นะคะรวมไปถึงที่เว็บไซต์ www.biztalknews.com ค่ะนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากมายมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้อัปเดตกันด้วยนั่นก็คือที่ช่องทาง YouTube Channel แล้วก็ TikTok นะคะที่ Biztalk News ค่ะก็มาดูมาอัปเดตเทรนด์มาดูข่าวสารต่างๆกันได้นะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันเป็นเรื่องที่หลายๆคนสนใจนั่นก็คือเรื่องของธุรกิจกาแฟค่ะคุณผู้ฟังหลายคนนะคะบอกว่าธุรกิจในฝันอยากจะทำชีวิตให้ slow life นะคะด้วยการเปิดร้านกาแฟ สบายๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจกาแฟ สบายจริงหรือเปล่านะคะมีความท้าทายอย่างไรบ้างแล้วทำอย่างไรให้ธุรกิจกาแฟเนี่ยอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนด้วยวันนี้แอนเลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังค่ะไปคุยกับเรื่องของงานที่กำลังจะมีขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์หน้านะคะนั่นก็คืองาน Thailand Coffee Fest 2025 นั่นเองค่ะงานนี้จัดขึ้นมาโดยสมาคมกาแฟพิเศษไทยและ The Cloud นะคะซึ่งจะ เชื่อมโยงให้คนที่รักแล้วก็หลงไหลในโลกของกาแฟเนี่ยตั้งแต่บรรดาเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟนะคะผู้ประกอบการร้านกาแฟบาริสต้าแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันแล้วก็นำเสนอเรื่องราวความดีงามนะคะของอุตสาหกรรมกาแฟที่ก่อตัวขึ้นภายใต้แนวคิด Drink Better Coffee ค่ะซึ่งถือว่าเป็นแกนหลักของงานในปีนี้กันเลยทีเดียวค่ะงานนี้นะคะจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 กรกฎาคมนี้ค่ะส่วนไฮไลท์ที่น่าสนใจแล้วก็ความน่าสนใจของธุรกิจกาแฟในปีนี้และปีถัดๆไปจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะแอนจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกับคุณนุ่นณัฏฐ์รดาคุณวิวัฒนานนท์นายกสมาคมกาแฟพิเศษไทยค่ะวันนี้มาคุยกับ Biztalk แล้วก็มาแชร์เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจให้เราได้ฟังกันค่ะ
ในบ้านเรายังถ้าเราเห็นเนาะ dynamic มันค่อนข้างสูง คือโตเยอะ แล้วคนก็มักจะคิดว่าแบบเออเปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิดอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมีเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสิ่งที่สังคมรับรู้กันมาเป็น10 ปีแล้วนะไอ้ที่เปิดปิดเปิดปิดเลย แต่จริง ๆ แล้วเลย rate อัตราของการเปิดร้านยังมีมากกว่าปิด ซึ่ง มันก็ประกอบกับปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ว่าทำไมร้านกาแฟถึง success อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่แค่ตลาดกาแฟมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของร้านกาแฟแล้วแต่ว่าอันนั้นคือจุดที่เราเห็นแล้วมันเป็นเรื่องของปลายทาง คือคนกินจะเข้าแบบเกี่ยวข้องง่ายสุดจะเข้าใจง่ายสุดเนาะตลาดกาแฟบ้านเราโตขึ้นเยอะมาก ถ้าย้อนกลับไปตอนที่แบบ นุ่นศึกษาเรื่องกาแฟแรกๆเป็น 10 ปีแล้วอะ10 กว่าปีแล้ว10 12 14 ปี เราโตขึ้นมากกว่า 2 เท่า แน่ๆ คือนี่แค่ในแง่ปริมาณก่อน แล้วเอาง่ายๆ คืออย่างพวกเราเนี่ยจะรู้ว่าแบบเดี๋ยวนี้คนกินกาแฟรอบตัวเราเยอะขึ้น
ค่ะ
จากคนที่ไม่กินก็เริ่มกินพอเขาเจอกาแฟที่ใช่ อย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า การเติบโตเนี่ยมากกว่า 2 เท่าจริงๆ เมื่อ 10 ปี ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา มันทำให้การเจริญเติบโตมันเลยเป็นธุรกิจ ที่ หลาย ๆ คนจับตามองมาตลอดเนาะ รวมถึงนักลงทุนที่ไม่ได้อินกับกาแฟมาก เขาก็จะแบบ เอ๊ะ ถ้าเขาจะลงทุนกับอะไรสักอย่าง อันนี้ใช่ไหมนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเติบโตขึ้นเยอะมากค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็สักประมาณแบบ total ทั้งหมดก็ 60,000 ล้านได้แล้ว
60,000กว่าล้านแล้วมีแนวโน้มที่จะเติบโตไปมากกว่านี้อีกไหมคะ
ใช่ นี่เป็นพอยที่น่าสนใจมาก เมื่อเทียบกับเขาเรียกว่า ฐานตัวเลขที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
อัตราการเติบโตยังอยู่ที่ประมาณแบบ 5% 5-8%นะ แต่ specialty เนี่ย
อืม
กาแฟพิเศษที่เวลาเราพูดถึงการโตของร้านกาแฟส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเห็นร้านที่แบบขายกาแฟแบบ ฮารุพลาหน่อย <laughs> กาแฟที่มันดูแบบมีอะไร
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของตรงนั้นว่าทำไม มันเป็นจุดที่เราน่าสนใจว่าถ้าเราไปเปิดร้านกาแฟเราจะขายกาแฟแบบไหนเหมือนกัน เพราะว่าจุดที่เติบโตจริงๆมันคือกลุ่มพวกที่ชอบกินกาแฟที่ดี กลุ่มผู้บริโภคที่กินกาแฟที่มีคุณภาพมากขึ้น และไอ้จุดเนี้ยที่โตเนี่ยบอกว่าตลาดกาแฟ เมื่อก่อนแบบ เขาเรียกว่า น่ารักมากอะกลุ่ม specialty ก็คือแบบ 5% อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันแทบจะกินตลาดไปประมาณถึง 40% แล้ว ซึ่ง ในแง่ของมูลค่านะคะ เพราะมูลค่ามันสูงไง
ค่ะ
ต่อแก้ว นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าผู้บริโภคยอมจ่าย มันมีสถิติออกมาแล้ว อย่างเงี้ยว่าเฮ้ยผู้บริโภคยอมจ่าย เพราะ growth rate ของ specialty coffee อ่ะกลายเป็น 15-20% ไม่เคยถอย ไม่เคยต่ำกว่า 15 และฐานมันใหญ่ขึ้น จากเมื่อก่อน หน่อมแนมน่ารักไม่ถึงแบบ หมื่นล้านดีอย่างเงี้ย ตอนนี้มันกลายเป็นแตะ 30,000 20,000 กว่า 30,000 อย่างงี้ มันคือ growth rate ที่ ที่ขึ้นมาตลอด จะมีเรียกว่าเอ้ยปีนี้ growth rate มีนะ แต่ว่า growth rate ต่ำกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งมันก็อยู่ที่ตัวเลขเหมือนกัน เพราะว่าฐานมันสูงขึ้น ถ้าเราเติบโตมากขึ้นในแง่ของตัวเลข แต่ว่าฐานมันสูงขึ้น มันก็ทำให้มันดูเหมือน growth rate มันต่ำลง นั่นคือทำไมว่ามันยังแบบ เป็นจุดที่ น่าจับตามองมาตลอด ใช่ค่ะ
ค่ะแต่อย่างปีนี้เนี่ยมันมีปัจจัยท้าทายมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของโลกร้อนเรื่องของกำลังซื้อของคน
ใช่ โอ้
แล้วก็เรื่องการเมืองเข้ามาอีกความขัดแย้งต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาในเวลานี้มันเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นปัญหาไหมคะกับการขยายตัวของธุรกิจทางด้านกาแฟ
ใช่ ปัญหาไหม คือ ปัญหาเหรอ คือนุ่นเป็นคน ยัง พยายามมองเรื่องของปัญหาเป็นความท้าทาย คือจริงๆมันคล้ายๆกันแหละ แต่ว่าแน่นอนมันเป็น challenge แน่ๆ มันเป็นความท้าทายของทุกคนในอุตสาหกรรม และถ้าเรื่องเศรษฐกิจนะ โดนกันทุกวงการ <laughs> โดนกันทุกสาขาอาชีพ ใช่ค่ะ ซึ่ง มันทำให้อันนั้นมีผลแน่นอน เพราะว่าคน ยินดีจะจ่ายเงินน้อยลง
ค่ะ
เขามีเงินแต่เขายังไม่อยากใช้
อืม
แล้วพอเขาแบบไม่ชัวร์กับสถานการณ์ขอดูก่อนเว้ย ซึ่งมันมีผลมาจากอะไรบ้างอ่ะการเมืองบ้างนู่นนี่นั่นอะไรสถานการณ์เนาะ เขาก็อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบ macro มากๆ ที่ว่า เออฉันควรจะลงทุนตอนนี้ หรือฉันจะควรจะใช้เงินตอนนี้ไหมนะ มันรวมถึงการลงทุนด้วย นอกจากการซื้อเป็นแก้วๆ นั่นหมายความว่ามันกระทบหมดกับการที่มันจะมีเงินไหลเข้ามาในอุตสาหกรรม
เราเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะเรื่องนี้
พอเห็นแต่ นักลงทุนมองต่าง ถ้าเรา นักลงทุนหมายถึงว่าคนที่จะลงทุนเปิดร้านกาแฟหรือแบบกลุ่มที่เป็นบริษัทใหญ่ๆ แล้วเริ่มจะมาจับ ธุรกิจกาแฟมากขึ้น อันนี้คือเขามองต่าง เขามองมีว่ามันมี potential เขามองว่ามันมี growth เขามองว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้ธุรกิจ ของเขามัน diversify มีอะไรที่มา support หลาย ๆ อย่างมากขึ้น เพราะจริงๆกาแฟมันตอบโจทย์หลายอย่าง
ค่ะ
มันตอบโจทย์ถ้าสมมุติว่าเป็นบริษัทใหญ่มาทำหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยค่ะหนึ่งมันตอบโจทย์เรื่องความ sustain ต้องเป็นกาแฟที่ดีนะ แล้วมันจะตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืน การที่กลับไปดูแล environment อะไรเงี้ย เพราะมันตอบโจทย์เพราะอะไร เพราะว่ากาแฟที่ดีมันต้องอยู่ใน environment ที่ดี ไม่งั้นมันก็จะไม่ดี <laughs> คือมันเป็นแบบสมการแบบง่าย ๆ แบบนั้นเลยว่า กาแฟที่ดี คุณต้องมีป่า พอถ้าปลูกแบบ ไปเลยอะไรเงี้ยเออมันคุณภาพมันก็จะไม่ดี มันเป็นเท่านั้นเลย มันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ย ตอบโจทย์ และมันไม่ใช่แค่เหมือนอารมณ์ประมาณแบบเอ้ย บริจาค CSR อะไรอย่างเงี้ยแล้วไง ตอนนี้เขามองเป็นโมเดลแบบ business เป็น social enterprise ซึ่ง เป็นเรื่องที่ดี ดีกับทั้งหมด ทั้งอุตสาหกรรม ใช่ แต่ว่าถ้าสำหรับผู้บริโภคที่แบบว่า จ่ายเงินน้อยลงก็มีผล ก็มีผล แต่นั่นหมายความว่า มันก็ต้องดูต่อว่าถ้าผู้บริโภคคิดเยอะขึ้นว่าฉันจะจ่ายกาแฟสักแก้วหนึ่งเนี่ย ฉันต้องเลือก ว่าฉันจะไปที่ไหน ฉันต้องเลือกว่าฉันจะใช้เงินกับอะไร อันเนี้ยมันจะทำให้ผู้ประกอบการต้องกลับมาทำการบ้าน ใช่ เพราะฉะนั้น challenge น่ะมันมีหมด มันมีหมด หนูว่ามันเป็นทุกวงการนะ อย่างสมมติว่าเราดูอุตสาหกรรมอื่น โอ้โห แข่งกันแบบ เราสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งทีนี่หน้า feed เราจะมาเป็นโฆษณาแบบ เมื่อกี้ฉันแค่พูด ยังไม่ได้ทัน search เลย ขึ้นมาเต็มไปหมด ซึ่ง เหมือนกัน หนูว่ามันเป็นทุกธุรกิจ นั่นหมายความว่า challenge ที่สำคัญมากๆในแง่ของจุดๆนี้คือโซเชียล ไม่ใช่โซเชียลมีเดีย มันเป็นโซเชียลแบบสังคมปัจจุบันเนี้ย ที่มันมี movement ต่อไปว่าคนที่ใช้เงิน อยู่ในจุดที่หาเงินได้มากพอที่ใช้เปล่า มันเป็น generation น่ะ เพราะจริงๆ คนที่รวยสุดตอนนี้คือมันไม่ใช่ gen ที่ออกมาทำงานอะแต่คนที่ออกมาใช้เงินมากที่สุด คือกลุ่ม gen ที่เพิ่งเริ่มทำงาน เพราะฉะนั้น ต้องจับจุดให้ถูกว่าผู้บริโภคไปโทนไหน อันนั้นคือทางรอดนะ แต่ถามว่าเป็น challenge ไหมเนี่ยแหละ challenge เลย ท้าทายอยู่ว่าแบบบางทีเราก็เดาใจยากอยู่แล้วว่าแบบ เอ๊ะ คนเรามันแบบตลาดมันเป็นยังไง แล้วพอมันมี ภาพสภาวะแวดล้อมที่มันทำให้ คนเราคิดเยอะขึ้น และเราเดาใจยากว่า gen ปัจจุบันเนี้ยเขาตัดสินใจยังไง เหมือนจะเดาง่ายนะ หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยไม่ยากง่าย คิดดีๆ จริงๆยากนะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนใจง่ายมาก และไอ้จุดเนี้ยที่มันเป็นปัจจัยที่เขาเปลี่ยนใจง่ายมากเนี่ย อันเนี้ยแล้วคุณจะทำยังไงให้ คุณยังได้ มาเรื่อยๆล่ะ เพราะไม่งั้นมันก็มาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไปอย่างเงี้ย อันนี้คือความ challenge เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยปัจจัยที่ส่งผลกระทบกับการตัดสินใจซื้อของลูกค้าเองเนี่ย นอกจากเรื่องของจะมีอะไรบ้างดีกว่า
Budget <laughs> มีงบหรือเปล่าหนึ่งคือเงินแหละหนึ่งคือเงิน ไม่ใช่เขาไม่มีเงิน แต่จะเลือกยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งคือเงินมี limit แค่ไหน ทุกคนมีข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนึ่งคือข้อจำกัดของตัวเอง
ค่ะ
ในแง่ของการเงินสองคือพฤติกรรม สามคือ จิตวิทยา อะไรที่มันทำให้เขารู้สึก boost ได้ ซึ่งไอ้สามอย่างเนี้ยมันขึ้นอยู่กับคน กับคนเป็นหลักเลย ว่าถ้าเราสามารถพยายามหา เนี่ยนี่คือ challenge หลักที่ว่าเรามันไม่ใช่เป็นการ crack ง่ายๆไงว่าเฮ้ยงั้นทำแบบ feasibility analysis แล้วมันจะรอดไง <laughs> คือมันเป็นอะไรที่ว่าเอ้ยมันเป็น factor ที่ เดายาก
ถึงเรื่องของการจัดงานนิดนึง
อะค่ะ
Coffee Fest
ปีนี้เป็นปีที่งาน Coffee Fest ครบ 10 ปีค่ะ ใช่ ครบ 10 ปีแล้ว เราอยู่ใน เราจะได้เห็น การเติบโต ของจริงๆถ้าใครแบบว่าเฮ้ยเพิ่งเข้ามาในวงการกาแฟใหม่ๆแล้วแบบว่าเมื่อก่อนเป็นไงอะ ไปดูที่งาน Coffee Fest คุณจะเห็น journey การเดินทางของหลายๆท่านในวงการกาแฟที่ปัจจุบันนี้ทุกคนอาจจะได้ยินชื่อแล้วแต่เขาก็เคยเป็น nobody มาก่อนนะ เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรมาตลอดหรอหรือแบบมันเกิดอะไรขึ้นเทรนด์ของปีนี้เป็นยังไงเพราะงาน Coffee Fest อะถ้าเกิดใครอยากลงทุนเกี่ยวกับกาแฟนะเปิดร้านทำอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย แม้กระทั่งแค่ product กาแฟด้วยซ้ำเพราะบางคนไม่ได้อยากเปิดร้านอาจจะอยากทำแบบ cold brew ready to drink หรือแบบขนมที่มันแบบกาแฟหนักๆอะไรเงี้ย แนะนำให้ไปดูเพราะว่ามันจะเห็นภาพว่า เราควรจะไปจุดไหนต่อ เพราะว่าทุกๆปีเนี่ย Coffee Fest มันคือตัวสะท้อนถึงอุตสาหกรรม ปัจจุบัน มากที่สุดคุณจะเห็น player ต่างๆที่มาคุณจะเห็นตั้งแต่เกษตรกรโรงคั่วยันผู้บริโภคเพราะฉะนั้น เฮ้ยเนี่ยคือการที่แบบ มันพิเศษมากว่าเพราะปีนี้จริงๆ ถึงเราจะคาดเราสิ่งที่เรามีเนาะเราก็จะมีเรื่องของพวกแบบกาแฟพิเศษที่จะให้ไปชิมเพราะมันมีพัฒนาการมาตลอดและปีนี้ก็ คือนุ่นพูด ได้ตรงนี้เลยว่ากาแฟไทยเนี่ย ดีคุณภาพนะรสคุณภาพเนี่ยเทียบเท่า top ของโลกแล้วนะ ภูมิใจมากเจอ กาแฟรางวัลปีนี้นี่คือแบบ <laughs> นางฟ้า เพราะฉะนั้นมีให้ชิมอยากให้ไปชิมใช่ค่ะแล้วเราก็จะได้เห็น กลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มร้านต่างๆซึ่งมันก็มีพวกแบบ อะไรที่มันเกี่ยว relate กันกับ industry อื่นแต่น้อยแหละแต่มีก็คือพวกแบบว่าเบเกอรี่ชาเขียวไอติมอะไรเงี้ยซึ่งถ้าใครไม่กินกาแฟก็ไปแตะๆดูแต่ใครไม่กินกาแฟก็อยากให้ไปเพราะว่าจะได้มากินกาแฟ
และนั่นนะคะก็เป็นบางช่วงบางตอนค่ะของการพูดคุยกับคุณนุ่นณัฏฐ์รดาคุณวิวัฒนานนท์นายกสมาคมกาแฟพิเศษไทยนะคะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่มีพลังล้นเหลือจริงๆนะคะกับการทำงานแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เธอหลงไหลนั่นก็คือกาแฟพิเศษนั่นเองนะคะก็ได้มุมคิดหลายๆอย่างค่ะสำหรับเรื่องของการทำธุรกิจกาแฟ แน่นอนว่าไม่มีอะไรง่ายนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกมีความท้าทายมากขึ้นแบบนี้นะคะแต่ว่านั่นไม่ใช่จุดจบค่ะแต่กลับเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญแล้วก็ปรับตัวนะคะดูพฤติกรรมของผู้บริโภคให้มากขึ้นว่าผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการอะไรนะคะแล้วก็พยายามสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคให้ทันต่อยุคต่อสมัยนะคะนั่นก็จะทำให้สิ่งที่เราทำธุรกิจอยู่นั้นอยู่รอดได้แล้วก็ยั่งยืนไปอย่างต่อเนื่องนะคะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังช่วงหน้าเรายังมีอีกหลายเรื่องราวมาฝากกันเดี๋ยวสักครู่นึงกลับมาค่ะ กลับมาคุยกันต่อกับช่วงที่2ของรายการ Biztalk นะคะแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้เรามีข่าวสารดีๆจากทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมาฝากกันเช่นเคยนะคะและเป็นเรื่องดีจริงๆค่ะเพราะว่าทาง Tris Rating นะคะเขาได้คงอันดับเครดิตของกฟผ.ให้อยู่ในระดับดีที่สุดนะคะที่ระดับ Triple A สะท้อนบทบาทของรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานไฟฟ้าที่แข็งแกร่งค่ะโดยนางพัชรินทร์ ระพีพรพงศ์รองผู้ว่าการการเงินและบัญชีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ค่ะเปิดเผยข่าวดีนี้นะคะบอกว่าทางบริษัท Tris Rating จำกัดค่ะได้ประกาศผลการทบทวนการจัดอันดับเครดิตของกฟผ.ประจำปี 2568 นะคะให้อยู่ระดับคงที่นะคะที่ระดับ Triple A ซึ่งเป็นระดับที่ดีที่สุดค่ะด้วยแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่สะท้อนถึงบทบาทของกฟผ.นะคะในฐานะรัฐวิสาหกิจที่ดำเนินกิจการบูรณาการกับรัฐบาลอย่างเต็มที่ค่ะมีบทบาทสำคัญในการจัดหาพลังงานไฟฟ้าให้แก่ประเทศไทยโดยเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าและดูแลความมั่นคงระบบส่งไฟฟ้าแรงสูงทั่วทั้งประเทศรวมถึงมีสถานะการเงินและสภาพคล่องที่แข็งแกร่งค่ะทั้งนี้นะคะเครดิตองค์การเป็นตัวชี้วัดความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนในพันธบัตรของกฟผ.ค่ะก็แสดงให้เห็นนะคะถึงความสามารถในการชำระหนี้รวมถึงความมั่นคงทางการเงินขององค์การค่ะแม้อุตสาหกรรมไฟฟ้าของประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าอันดับเครดิตในระดับ Triple A ของกฟผ.ก็จะเป็นตัวยืนยันความแข็งแกร่งค่ะสร้างความเชื่อมั่นทางด้านเครดิตให้แก่คู่ค้าโดยกฟผ.ค่ะมีความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าภายในประเทศพร้อมทั้งยังคงบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าและการดำเนินงานตามนโยบายด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วยนะคะไปดูอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะที่ทางกลุ่มบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเขาได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่3กรกฎาคม 2568 ค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีค่ะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวกอบกุลกาญจนาลัยรองผู้อำนวยการโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา เบิกตัวนายชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางจากและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนกราบบังคมทูลรายงานการร่วมพัฒนาพื้นที่โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริโดยกลุ่มบริษัทบางจากโดยมีคณะผู้บริหารและพนักงานร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาท นายชัยวัฒน์ได้กราบบังคมทูลรายงานถึงการร่วมพัฒนาพลังงานทดแทนในโครงการส่วนพระองค์และโครงการตามพระราชดำริรวมถึงการผลิตเชิงพาณิชย์ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการน้อมนำแนวพระราชดำริด้านการพึ่งพาตนเองและพลังงานทดแทนของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาสู่การใช้จริงอย่างเป็นรูปธรรมโดยเมื่อปี 2543 ค่ะบางจากได้ร่วมกับกรมอู่ทหารเรือจัดตั้งโรงงานผลิตไบโอดีเซลต้นแบบจากน้ำมันพืชใช้แล้วในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาและในปี 2547 ค่ะได้ร่วมปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นจากนั้นในปี 2548 บางจากได้ดำเนินการก่อสร้างหน่วยผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันพืชใช้แล้วเชิงพาณิชย์ณโรงกลั่นน้ำมันบางจากพระโขนงและต่อยอดขยายการผลิตด้วยการจัดตั้งบริษัทบางจากไบโอฟูเอลจำกัดในปี 2552 เพื่อผลิต B100 สำหรับภาคการขนส่งทางบกซึ่งปัจจุบันนะคะเป็นหนึ่งในธุรกิจของบริษัท BBGI จำกัดมหาชนและในปี 2568 นี้นะคะกลุ่มบริษัทบางจากยังคงขับเคลื่อนการพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพอย่างต่อเนื่องโดยโรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชาได้พัฒนา Marine Biofuel หรือว่า B24 น้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพสำหรับเรือเดินสมุทรในขณะที่โรงกลั่นน้ำมันบางจากพระโขนงก็ได้ก่อสร้างหน่วยผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือ SAF นะคะจากน้ำมันใช้แล้วจากการปรุงอาหารซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าได้ทรงมีพระมหากรุณาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะและขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการทดลองผลิตโดยหน่วยผลิตดังกล่าวยังสามารถเลือกผลิตเป็น Renewable Diesel หรือว่า Green Diesel ได้อีกด้วยครอบคลุมการเดินทางและการขนส่งทั้งทางบกทางเรือแล้วก็ทางอากาศค่ะ สำหรับโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำรินะคะกลุ่มบริษัทบางจากได้ร่วมพัฒนาพื้นที่ในโครงการเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้สานต่อแนวพระราชดำริมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพึ่งพาตนเองของประชาชนค่ะมาตั้งแต่ 2554 แล้วนะคะโดยเริ่มจากการสร้างอาคารหน่วยสกัดไบโอดีเซล B100 จากพืชสบู่ดำเพื่อใช้เป็นต้นแบบการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพในระดับชุมชนต่อยอดสู่การจัดทำนิทรรศการพลังงานทดแทนแสดงให้เห็นถึงพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลด้านพลังงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยรวมถึงการย้ายโรงสีข้าวตัวอย่างสวนจิตรลดาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดเมื่อปี 2514 ฉางไม้ขนาดบรรจุข้าวเปลือก 500 เกวียนและเครื่องสีข้าวปิ่นแก้วซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดสร้างขึ้นเป็นต้นแบบของเกษตรกรรายย่อยเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และในปี 2568 นี้นะคะ กลุ่มบริษัทบางจากได้ย้ายอาคารผลิตไบโอดีเซลจากโครงการสวนจิตรลดามาเป็นต้นแบบเพื่อการเรียนรู้และสาธิตเทคโนโลยีอย่างง่ายในพื้นที่โครงการช่างหัวมันโดยใช้วัตถุดิบจากน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วนำมาผลิตเป็นไบโอดีเซลคุณภาพมาตรฐาน UCUM หรือ Used Cooking Oil Methyl Ester สามารถนำไปใช้งานในเครื่องยนต์ดีเซลของโครงการ สะท้อนหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนที่แปรรูปของเหลือใช้ให้เกิดคุณค่าและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ นอกจากนี้นะคะบริษัท BCPG จำกัดมหาชนก็ยังได้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งในรูปแบบติดตั้งบนหลังคาและแบบติดตั้งบนทุ่นลอยน้ำผลิตกระแสไฟฟ้ารวมวันละกว่า 300 หน่วยช่วยลดค่าไฟฟ้าในพื้นที่โครงการและส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนค่ะ ในการนี้นะคะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพื้นที่ต่างๆของโครงการรวมถึงพื้นที่ที่กลุ่มบริษัทบางจากได้ร่วมพัฒนาและปรับปรุงด้วยความสนพระทัยค่ะทั้งนี้เมื่อปี 2566 นะคะหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลงค่ะกลุ่มบริษัทบางจากก็ได้ร่วมปรับปรุงจุดสำคัญต่างๆให้เหมาะสมกับการเรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้แก่ร่วมปรับปรุงอาคารต้อนรับจัดทำระเบียงชมทัศนียภาพและจุดถ่ายภาพณจุดชมวิวกังหันลมติดตั้งตัวอย่างสถานีชาร์จรถไฟฟ้า EV ด้วยความร่วมมือจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและจัดทำนิทรรศการและวิดีทัศน์เกี่ยวกับกระบวนการผลิตนมในอาคารโรงนมและจัดรถอินเทอร์เน็ตโมบายให้บริการเครื่องดื่มสนับสนุนการสร้างอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริเริ่มต้นขึ้นในปี 2552 นะคะเมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรทรงจัดซื้อที่ดินเนื้อที่ประมาณ 250 ไร่บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองเสือตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีจากราษฎรโดยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองงานส่วนพระองค์สำนักพระราชวังเข้าพัฒนาพื้นที่เพื่อจัดทำเป็นโครงการทดลองด้านการเกษตรโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์รวบรวมพืชเศรษฐกิจนานาชนิดและเพื่อเป็นแนวทางการทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเกษตรกรและได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมดำเนินภารกิจและให้ความรู้ในด้านต่างๆและจัดทำพื้นที่เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้เยี่ยมชมโครงการค่ะจากแนวพระราชดำริด้านเศรษฐกิจพอเพียงและพลังงานทดแทนของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรสู่พระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกลุ่มบริษัทบางจากมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมพัฒนาโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนค่ะเป็นโครงการดีๆนะคะที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ อย่างเป็นล้นพ้นต่อประสบกนิกรชาวไทยนะคะจากทั้งในหลวงรัชกาลที่ 9 สืบสานมาต่อยอดจนถึงรัชกาลที่ 10 นะคะ ไปปิดท้ายวันนี้กันที่เรื่องของการแจ้งปิดเบี่ยงจราจรเพื่อทำการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกกันหน่อยนะคะโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ค่ะฝากมาแจ้งนะคะคุณผู้ฟังบอกว่าบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่งและสถานียกระดับอาคารจอดรถไฟฟ้าและอาคารจอดแล้วจรโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกสัญญาที่ 5 ช่วงดาวคะนองครุในมีความจำเป็นต้องปิดเบี่ยงจราจรชั่วคราวค่ะฝั่งขาออก 1 ช่องจราจรชิดแนวแบรีเออร์บนถนนสุขสวัสดิ์บริเวณคริสตจักรพระประแดงนะคะระยะทางเนี่ยประมาณ100 เมตรเพื่องานเทคอนกรีตคานขวางในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะคะเฉพาะเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาโดยมีผลให้ฝั่งขาออกสามารถสัญจรได้ 4 ช่องจราจรค่ะและฝั่งขาเข้าสามารถสัญจรได้ 3 ช่องจราจรทั้งนี้การปิดเบี่ยงจราจรเพื่อดำเนินงานดังกล่าวนะคะอาจทำให้ผู้ใช้เส้นทางไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทางค่ะและอาจมีเสียงดังรบกวนพื้นที่บริเวณใกล้เคียงในวันและเวลาดังกล่าวเพราะฉะนั้นหากไม่มีความจำเป็นนะคะก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางและทางรฟม.ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยโดยผู้ใช้เส้นทางค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดการปิดเบี่ยงจราจรได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 080-072-6522 นะคะ 080-072-6522 และติดตามข้อมูลโครงการได้ที่เว็บไซต์ www.mrta-purplelinesouth.com Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะและ Line @MRT Purple Line ค่ะ